ก็สวัสดีนะครับท่านผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนนะครับที่น่ารักทุกคนนะครับเอาวันนี้นะครับ อ่ามาพบกับคุณครูนะครับอ่าธนพลนาคประดิษฐ์หรือครูไมโลนะครับคนเดิมนะครับในรายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับอ่า เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องอ่าที่เราจะเรียนวันนี้นะครับคือการวางตัวที่เหมาะสมนะครับมันจะต่อนะครับจากเรื่องที่แล้วคือ ที่เราเรียนก็คือการเปลี่ยนแปลง นะครับ การเปลี่ยนแปลงทางเพศนะครับที่เราเรียนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับวันนี้จะเป็น เรื่องการวางตัวที่เหมาะสมนะครับในเรื่องนี้นะครับมันจะสำคัญอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปพบ กันในสไลด์ต่อไปได้เลยครับ เรามาดูหัวข้อ นะครับสาระสำคัญการวางตัวที่เหมาะสมก่อนนะครับ สาระสำคัญของ ในเรื่องนี้นะครับก็คือสังคมไทยนะครับ รับวัฒนธรรมจากต่างชาติเข้ามานะครับผสมผสานกับวัฒนธรรมไทยมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงควรเข้าใจนะครับและรู้เท่าทันนะครับเพื่อเลือกรับวัฒนธรรมนะครับที่เหมาะสมนะครับ เรามาดูการวางตัวที่เหมาะสมนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับเราควรมีความรับผิดชอบต่องานนะครับสอง ยกย่องให้เกียรติกันและกันนะครับและมีความเป็นสุภาพชนนะครับเช่นไม่พูดจานินทาดูถูกเหยียดหยามบุคคลอื่นนะครับ ข้อสามนะครับปฏิบัติตนให้เป็นคนดีอยู่ในศีลธรรม ข้อสี่นะครับรู้จักช่วยเหลือผู้อื่นนะครับเป็นที่พึ่งของคนที่อ่อนแอกว่านะครับ เสียสละและไม่เอาเปรียบ ผู้อื่นนะครับ ห้านะครับแต่งกายสุภาพเรียบร้อยเหมาะสมกับกาลเทศะนะครับ หกใช้คำพูดที่สุภาพใช้คำลงท้ายว่าครับหรือค่ะนะครับ เจ็ดนะครับมีกิริยามารยาทที่สุภาพเรียบร้อยนะครับอ่อนโยน นะครับ ครับข้อที่แปดนะครับเคารพสิทธิเนื้อตัวร่างกายของผู้อื่นนะครับ เก้าหากมีความอยากรู้เรื่องเพศครับควรศึกษาจากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือหรือปรึกษาแพทย์ เฉพาะทางหรือพ่อแม่นะครับผู้ปกครองและคุณครูหรือหรือผู้ใหญ่ที่เราไว้ใจนะครับ ข้อสิบนะครับ มีความเมตตากรุณามีน้ำใจและรู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ข้อสิบเอ็ดนะครับ ช่วยเหลืองานในครอบครัวนะครับดูแลบ้านให้สะอาดน่าอยู่อาศัยนะครับเพราะว่าเราอยู่ป.ห้า แล้วนะครับเราก็ น่าจะมีการช่วยเหลืองานในครอบครัวได้นะครับ การปฏิบัติตนเป็นคนดีนะครับพวกเรานะครับนักเรียนนะครับสามารถทำได้ด้วยการรักษาศีลห้าคือง่ายๆนะครับรักษาศีลห้าคือได้แก่อะไรบ้างนะครับที่คุณครูจะสอนเป็นประจำนะครับศีลห้าข้อนะครับเรามาดูว่าศีลห้าข้อนักเรียนจำกันได้ไหมนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เรามาดูข้อที่หนึ่งกันเลย นะครับข้อที่หนึ่งคือการไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะครับ สอง การไม่ลักขโมยสิ่งของผู้อื่นที่ไม่ใช่ของตนเอง นะครับ สาม การไม่ประพฤติผิดในกาม สี่ การไม่พูดปด พูดโกหก นะครับ ห้า การไม่ดื่มสุราและไม่เสพสารเสพติดนะครับนี่คือศีลห้าข้อนะครับเรานักเรียนนะครับควรจะปฏิบัติให้ได้นะครับ อ่า เรามาดูนะครับใบงานท้ายบทเรียนกันนะครับในเรื่องนี้นะครับมันจะไม่ค่อยเยอะนะครับเพราะว่ามันจะต่อจากเรื่องที่แล้วนะครับเพราะว่าอ่า จะไม่ค่อยเยอะนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในสัปดาห์นี้นะครับอ่า งานนะครับจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับนักเรียนมาดูคำชี้แจงก่อนนะครับ คำชี้แจงก็คือให้นักเรียนเนี่ยคิดวิเคราะห์นะครับการวางตัวที่เหมาะสมนะครับแล้วสรุป เป็นความคิดรวบย่อนะครับโดยเขียนเป็นแผนผังความคิดลงในสมุด และตกแต่งให้สวยงามนะครับก็คือสมุดที่นักเรียนเขียนส่งในคุณครูเขียนส่งให้คุณครูนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับบางคนก็ เขียนสวยมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับก็ใช้สมุดเล่มเดิมนะครับเขียนแผนผังความคิดนะครับอาจจะเป็น ในวงกลมนี้เขียนว่าการวางตัวที่เหมาะสมนะครับที่คุณครู ที่คุณครูตรงนี้นะครับที่คุณครูวงไว้นะครับการวางตัวที่เหมาะสมนะครับเสร็จแล้วนะครับนักเรียนก็ นักเรียนก็ แยกออกมานะครับว่ามีอะไรบ้างการวางตัวที่เหมาะสมนะครับมีอะไรบ้าง นะครับเขียนเป็นแผนผังความคิดมาแยกออกมาเป็น อ่าเป็นสี่ด้านหรือห้าด้านหรือหกด้านแล้วแต่นักเรียนนะครับที่นักเรียนได้เรียน มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับนักเรียนลองคิดวิเคราะห์สิครับว่าการวางตัวที่เหมาะสมเนี่ยมันมี ความสัมพันธ์อย่างไรบ้างมีอะไรบ้างนะครับเขียนออกมาเสร็จแล้วนะครับเหมือนเดิมนะครับเมื่อนักเรียน ทำงานเสร็จแล้วนะครับ ให้นักเรียน เขียนชื่อนะครับลง ที่เราทำเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ถ่ายรูปนะครับส่งให้คุณครูในไลน์นะครับเหมือนเดิมนะครับคุณครูก็จะเพิ่มนะครับอัลบั้มใบงานเป็น ส่งใบงานที่ห้านะครับแล้วให้นักเรียนเนี่ยถ่ายรูปส่งเพิ่มรูปนะครับเพิ่มงานเนี้ย ที่เราถ่ายไว้เนี่ยลงในอัลบั้มว่า ส่ง ใบงานที่ห้านะครับวันนี้ก็ เราใช้เวลาไม่มากนะครับเพราะว่าต่อจากเรื่องที่แล้วนะครับในสัปดาห์นี้นะครับ พบกันใหม่ใน สัปดาห์ต่อไปนะครับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ